ใกล้ๆกันครับตลาดมหาชัยก็อยู่นี่ฮะ100นะครับ 120 ขายได้140 บาท
ต่างกันตรงไหน
ครับ เนี่ยร้อนๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็จะกรอบๆแบบนี้เลยใช่ไหม ทุกอย่างในนี้ต้องเจหมดนะครับไม่เจไม่ได้เสาะใจกันไปกับตือคาโคใช่ไหม อาหารเจ เป็นสไตล์ข้าวแกงคนต่อคิวซื้อเยอะแยะไปเลย ข้าวแกงเจก็มีแต่ของเจนี่แหละข้องใจลาบหมูเจเป็นยังไงลาบหมูเจ พี่น้องเขียวหวานลูกชิ้นใช่ไหมลูกชิ้นเจ ครับแล้วก็ พี่น้องเลย
ร้อนๆเลยค่ะ
ทอดสดๆริมน้ำแบบนี้เลยครับ อลังการผัดหมี่ ขนมหัวผักกาด ไม่ได้กินมานานนะครับบะจ่างนี่ครับนึ่งร้อนๆแบบนี้เลย
อร่อยที่สุดใน3โลกเลยนะคะ
อ๋อแมนบอเนาะฝั่งตรงข้ามก็เป็นท่าฉลอมนะครับเป็นท่าเรือข้ามฟากมหาชัยนะ สวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือมหาชัยนะครับ วันนี้มีงานเทศกาล ไหว้เจ้า9ศาลนะครับเทศกาลกินเจจังหวัดสมุทรสาครครับ ก็มีอาหารเจขายนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับ ปกติก็เป็นคนทานเจอยู่แล้วนะครับ ทุกปีวันนี้ไปดูกันครับว่ามีอาหารเจอะไรอร่อยน่าทานกันครับ ใกล้ๆกันครับตลาดมหาชัยก็อยู่นี่ฮะ ทางนี้เอง เข้าไปในซอยนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี้ก็เป็น งานเทศกาลกินเจครับอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครครับ ก่อนเข้าตลาดแล้วก็แวะมาดูสักหน่อยนะ โอ้สวยจังเลยเขาบอก30 ล้านอยู่นี่
จ้า30 ล้านมัก
นี่ครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นท่าฉลอมนะครับเป็นท่าเรือข้ามฟากมหาชัยนะ นี่ฮะ งานเทศกาลก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ไปดูกันฮะ ไปชิมเกาลัดกันนะครับคั่วร้อนๆแบบนี้เลย ขายไงบ้างครับเนี่ย โลละ120นะครับ
ครึ่งโล
ครึ่งโล ครึ่งโล120นะตกใจข้างๆ100ครับ
อันนี้เป็นผักกรอบครับ
ร้อนๆแบบนี้เลยครับ นี่ฮะคั่วใหม่ๆแบบนี้เลย นี่กาแฟร้อนๆเลยครับ ครับ ชิมแล้วก็ หน่อยนึงนะครับซื้อก่อนแล้วค่อยชิม ขายดีนะเจ้านี่นี่ครับต่อคิวกันซื้อเลย โอ้นี่คืออะไรครับเนี่ย
กะลอจีค่ะ
กะลอจีน
กะลอจี
อ๋อเหรอ อ๋อเป็นแต่แซ่บเลยเนาะ นี่ครับ แล้วก็จะกรอบๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ควับเข้าไป แล้วทำยังไงลอกออกมา
ง่ายมากเลย
วางฟาบเข้าไป แล้วก็ฟาบเข้าไปอีกดอกนะ แล้วก็ฟาบเข้าไป แบบนี้เลยมาห่อใส่ถุงนี่ 35 บาทตอนนั้นเอง นี่ครับเด็กๆชอบเลยครับหวานๆ
เอาชุดหนึ่งไหม
มีกรอบ30 บาท น้ำพริกทั่วไปครับ กะหล่ำต้ม25 บาทเท่านั้นเอง กับแกล้มถูกใจเด็กๆกันครับ ทุกอย่างในนี้ต้องเจหมดนะครับไม่เจไม่ได้เพราะว่าเป็นงานเทศกาลนะครับนี่ฮะ บ๊ะจ่างครับ โอ้เคยจำได้ว่ากินครั้งสุดท้ายตอนเป็นเด็ก บ๊ะจ่างเจผัดหมี่ฮ่องกงทั่วไป นะครับก็ผัดกันตรงนี้เลย นี่ฮะ แล้วก็ อะไรนะถุงเงินถุงทอง นี่ครับ ชุดละ50 บาท ของทอดเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยเผือกทอดเนี่ย
บาททุกชิ้นเลยพี่แวะดูก่อนเลย
นี่ครับเต้าหู้ทอด อาหารเจนะครับ เผือกใช่ไหม
ใช่ค่ะปอเปี๊ยะค่ะข้าวโพด
นี่ครับปอเปี๊ยะข้าวโพดทอด แล้วก็ผัดหมี่ซั่ว
หมี่ซั่ว หมี่ฮ่องกง
หมี่ซั่วหมี่ฮ่องกง เส้นเล็กเส้นใหญ่35 บาทครับ หรือไม่ก็เป็นวุ้นเส้นก็มี สะใจกันไปกับตือคาโคใช่ไหม อ๋อจำได้ว่ากินครั้งสุดท้ายตอนเป็นเด็กตัวกระเปียกเดียวนะครับ นี่ฮะตือคาโคครับ เผือกทอด
เผือก
นี่ฮะ
เผือกจ้า
ต่อคิวกันซื้อเลย โอ้โหต้องต่อคิวนะครับ
ของเขาดีมาก
อาหารเจ เป็นสไตล์ข้าวแกง เยอะแยะมากมายเลยกะเพราก็มีกะเพราเจ โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ย เยอะแยะเลยครับ จะเป็นแกงเป็นต้มก็มี เนี่ย พะโล้เต้าหู้ด้านข้างก็มีผัดเผ็ด ผัดเผ็ดเจใช่ไหม สาธยายไปหมดครับ น้ำพริกเจครับเขาว่างั้น น้ำพริกมะขาม ก็เจอยู่แล้วแหละนะครับมะขาม น้ำพริกปลาร้านะครับโอ้น้ำพริกปลาร้าเจใช่ไหม แล้วก็น้ำพริกเห็ดหอมนะครับ เป็นกระปุกก็มีเห็ดสวรรค์ นะครับฟูพริกขิง ครับ โปรตีนผัดพริกขิง เขาว่างั้น ร้านข้าวปุ้นเจทีนี้ ใช่ไหม ข้าวปุ้นเจนะครับ แล้วก็มีผักต่างๆนานาให้เยอะแยะเลย นะครับ นะฮะแบบนี้เลย เพื่อความสะใจแล้วก็ตักขึ้นมาดูสักหน่อยว่าข้างล่างมีอะไร อ๋อเหรอข้างล่างเป็นอะไรเนี่ย
เป็นเจ
เจ บอกไม่ได้เป็นความลับใช่ไหมเอาดูทานนี่หน่อย
ก็เป็นเจ
เจเหมือนกันเนาะ
เทป
กะทิ
เทปกะทิ
กะทิมันก็เจอยู่แล้วแหละ สะใจกับส้มตำเจใช่ไหม ส้มตำก็ต้องเจอยู่แล้ว เพราะว่าใช้ผักนะครับ ครับแล้วปลาร้านี่เจไปเจด้วยใช่ไหมปลาร้าเนี่ย อ๋อเหรอแสดงว่าปลาร้าไม่ได้ทำมาจากปลา ใช่ไหม <laughs> โอ้ยลาวต้มลาวโมเนาะนี่เนาะ ครับ โอ้ยเยอะแยะมากมายฮะคนก็เยอะแต่ละร้านต่อคิวกันก็มีนะฮะนี่ ขนมจีนเหมือนกันแล้วก็ของทอดนะครับ คนต่อคิวซื้อเยอะแยะไปเลย ต่อคิวซื้อเฉพาะของทอดครับเนี่ย ขายดีมากเลยเจ้านี้ โอ้ นี่ฮะร้านข้าวแกงเจ ข้าวแกงเจก็มีแต่ของเจนี่แหละ มีอะไรน่ากินบ้างครับ
ลองเลยค่ะ มีที่ขายดีมีมะเขือค่ะ
อะไร
ผัดขนงอันนี้ผัด
มาขนงอาหารข้างอะไร
ขนงใช่ค่ะ อันนี้ผัดสตอนะคะ
ผัดสตอสตอเจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีลาบค่ะ ลาบหมูเจ
ข้องใจลาบหมูเจเป็นยังไง
มันเป็นหมี่กึ่งค่ะ
ตักให้ดูหน่อยครับ
ได้ค่ะ
<laughs> เอาตักมาดวนเลยฮะ นี่ครับลาบหมูเจ
ใช่ค่ะ
พี่น้อง เกิดมาเพิ่งเคยเห็นลาบหมูเจครับ <laughs> อาหารเจจำพวกต้มนะครับ แกง จับฉ่ายทั่วไปใช่ไหม แกงกะทิเนาะนี่ฮะมีอะไรบ้างครับเขียวหวานอะไรครับ
เขียวหวานลูกชิ้นค่ะ
เขียวหวานลูกชิ้นใช่ไหมลูกชิ้นเจ
ค่ะ
ครับแล้วก็ อะไรนะ
แกงเทโพ
เทโพเจเหมือนกันทีเนี้ย
เจหมดค่ะอันนี้แกงฟัก
ฟักก็เจเหมือนกัน มาฝากเพื่อนๆนะครับ มีอะไรครับ
อันนี้แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้ก็เจอยู่แล้วแหละนะครับเพราะหน่อไม้มันก็เป็นต้นไม้ ใช่ไหม <laughs> โอ้ไปครับลุยกันต่อครับ โอ้ ผัดไทยเจทีเนี้ย โอ้อันนี้อะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย คุณป้าเขาก็อายอายนะครับ เนี่ยของหวานใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ดูนี่ดีกว่าครับ
ของอบแห้งครับ
อันนี้มีอะไรบ้างครับ
นึ่งมะม่วงครับ
มีมะม่วง
ส้มครับ
กุ้งเหรอกุ้งเจเหรอ
ส้มครับส้มครับ
ส้มอ๋อนึกว่ากุ้ง
ได้แล้วก็
ส้มเจ
มีแคนตาลูป
แคนตาลูป
มีกีวี
กีวี
มีขิง
มีขิง ก็ผลไม้
ผลไม้อบแห้งค่ะ
อบแห้งทั่วไปนะครับ เยอะแยะมากมายเลย3ถุง20 บาท ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้3ถุง20เองครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บจริงๆโอ้ยอยากจะกินยังเลย ใส่แมสอยู่นะครับ120กับ100เดียว โอ้ สุดๆไปเลย ขนมจากก็เจอยู่แล้ว แน่นอน อันนี้เป็นข้าวหลามใช่ไหมครับ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามแล้วก็ขนมจากเนี่ย ร้อนๆย่างแบบนี้เลย ริมน้ำ ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ เกี๊ยวซ่า ตัวใหญ่ไส้แน่นเพราะว่างั้น60 บาทนะครับ นี่ฮะจะทอดให้ก็มีกระทะอยู่ข้างหลังทอดให้ด้วยเลย พี่น้องเลย
ทอดร้อนๆเลยค่ะ
ร้อนๆเลยนะครับ เนี่ย ใหญ่นะนี่ลูกเบ้อเร่อเลยครับ กุ้ยช่ายแป้งกรอบเขาว่างั้น ข้าวโพดครับ กะหล่ำปลีเผือก ใบชะครามผักรวม มันฝรั่ง ทอดสดๆริมน้ำแบบนี้เลยครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นท่าฉลอมนะครับ มาเจอกับร้านน้ำพริกป้าติ๋วนะครับ
เห็ดฟูค่ะพี่ขิง สินค้านี้ขายดีตัวนี้จะเป็นเห็ดฟูค่ะพี่ขิงนะคะ
อ๋อครับ
ตัวนี้จะเป็นสามเห็ดฟูตาแดงค่ะ ตัวนี้จะขายดีสองตัวนี้ขายดีมากรอน้ำพริกปลาเทอยู่
ตาแดงนะครับ
ตัวนี้จะเป็นขี้เมาสามเห็ดฟูขี้เมา
นี่อะไรครับ
ค่ะ
ขี้เมานะครับ
จ้าตัวนี้จะเป็นโปรตีนเกษตรค่ะพี่ขิงค่ะ
ทุกอย่างคือเจหมดเลย
เจทุกอย่างเลยค่ะในซุ้มนี้คือเจหมดเลย
นี่ครับ
นี่เป็นเห็ดสวรรค์หมูหวาน
อะไรนะ หมูหวาน
หมูหวานใช้เห็ดทำ
หมูหวานแต่ใช้เห็ดทำ
ค่ะ
ก็เจอยู่แล้ว
ค่ะเจค่ะ ตัวนี้จะเป็น ขาเห็ดทรงเครื่องเหมือนเป็ดเค็มล้วนเค็มอะค่ะ
ครับ
อันนี้การฉาย
นี่ครับ
อร่อยทุกอย่างร้านนี้ค่ะ
คนขายก็สวยด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
นะปากหวาน
ค่ะ
มาเจอกับบ้าบินใช่ไหม
ค่ะ
บ้าบินมะพร้าวอ่อนนะครับ หอมๆแบบนี้เลย แต่ไม่รู้นะว่าทำยังไง ฟาดเข้าไป แล้วก็หยอดเข้าไปนะครับอยาก ให้มันเป็นก้อนเท่าไหร่ก็หยอดเข้าไป นะครับแล้วก็พลิกไปพลิกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย ใช่ไหม ขายไงครับเนี่ย
กลม35ค่ะ
กล่องร้อนๆแบบนี้เลย35 บาทเท่านั้นเองนะครับ เย็นตาโฟเจทีเนี้ย ทีเดียว เย็นตาโฟก็เจได้เหมือนกัน
ค่ะโต๊ะว่างนั่งเลยนะคะเชิญจ้า
เย็นตาโฟเจใช่ไหมครับ
เจค่ะ
โอ้มา
อร่อยที่สุดใน3โลกเลยนะคะ
โอ้แมนบอเนาะโอ้นี่ขนมอะไรฮะเหมือนอยู่ข้างหน้าเลย
กะลอเจ๊ค่ะ
กะลาเจครับ อ๋ออันนี้ส่วนผสมอะไรครับ
กะลอเจ๊ค่ะพี่ ลองชิมไหมคะ
อะไรบ้างครับเนี่ย
มีงา มีถั่วค่ะน้ำตาล
มีงามีถั่วแบบนี้นะครับ
ลองทานนะคะ
คลุกแบบนี้กรอบๆใช่ไหม ครับ นะก็เป็นแป้งแบบนี้แล้วก็ไปทอด
พี่ลองทาน
เหมือนอยู่ข้างหน้าเลย เกาลัดอีกแล้ว100นะครับ
อะไรพี่
120 นะครับ
ทางประวัติศาสตร์
ตกท้ายด้วย140 บาท
เพราะฉะนั้นเส้นทางขนมบัวหวานเป็นเส้นทางที่ความ
เอาครับ เนี่ยร้อนๆแบบนี้เลยครับ
กว้างมากนะ รู้สึกจะแทรกมาพอกับบริเวณเส้นหน้า
สะใจกันไปเลย
พ่อหลักเมืองเราเนื่องจากว่า
อลังการผัดหมี่
พี่น้องนะคะที่ฝั่งถนนท่าฉลอมนั้นคนไทยเชื้อสายจีนเยอะ
มาม่า เส้นผัดไทยนะครับ มีซั่วทั่วไปเลย
ช่วงกินเจจะไม่มี
แล้วก็ของทอดเจทั่วไปนะครับผัดวุ้นเส้น
ศาลเจ้าฝั่งท่าฉลอมจะอยู่ห่างกันไม่ไกลนักนะคะเพราะฉะนั้น
เส้นใหญ่ เส้นเล็ก
ไปที่ศาลเจ้าแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็ได้นะคะแต่ถ้าท่านนำรถไป
มีหมดเลย อยากได้แบบไหน ที่ดู
ขับไป
นี่ครับที่หามานาน
ไม่มีนะคะที่จอดตรงไหนบ้าง
ขนมหัวผักกาด
ท่านต้อง
เป็นตาแซ่บจังเลย
เพราะฉะนั้นทางที่
ที่ดู
ไปจอดที่
หากินได้เฉพาะเทศกาลกินเจเท่านั้นนะครับ สุดๆไปเลยครับ เนี่ยสุดท้ายละจบละ จบละสุดทางแล้วครับ
ที่ว่าจะมีมัคคุเทศก์น้อยมารถด้วย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
นะคะมัคคุเทศก์หรือว่าคอยแนะนำบอก
อ๋อบะจ่างใช่ไหม
ชมวิวทิวทัศน์
อันนี้อะไรครับขนมจีบ
ท่าฉลอมเจอบริษัทมากมาย
ขนมจีบ แบบนี้เลยร้อนๆ
ท่านบอกว่า
ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ
รางก็เหมารถได้
ขนมจีบเหมือนกัน
รถสามล้อก็
อันนี้อะไรครับ
กุ้ยช่ายค่ะพี่
ประมาณ 400
กุ้ยช่ายมี
บะจ่างค่ะ
เยอะแยะหลายไส้เลย
ก็แล้วแต่ที่ท่านจะ
มีไส้กุ้ยช่าย
แบบไหนอันนี้เรา
ไส้เผือกมันแก้วหน่อไม้
ไส้เผือกแฮม
คร่าวๆนะคะ
หน่อไม้นะครับเป็นกล่องนี้ขายไงครับ
เอาค่ะอย่างไรไม่เข้าใจนะคะไปสอบถามได้ที่กองบริการเดี๋ยวเราจะ
กล่องละ40 บาท
กล่องละ40 นะครับ
แนะนำให้ท่านถึงที่
แล้วก็
ท่านสะดวกแล้วก็สบายนะคะไม่ต้อง
อันนี้เป็น บะจ่าง เจ
ลำบากในการเดินตามเส้นทางถนนของ
ใช่ไหมครับ ขายไงครับเนี่ย
40 บาทค่ะ
ชีวิตเนาะ
40เหมือนกันนะครับ
ไม่ เข้ามาสอบถามได้ที่กองบริการเราจะอยู่กับพวกท่านจนถึงเวลา
ครับผม อันหนึ่งครับนะ ไม่ได้กินมานานนะครับบะจ่าง
ประมาณ
นี่ครับนึ่งร้อนๆแบบนี้เลย
ประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้เลยเพื่อนบอกว่าชัดเจน
ครับผมไป ต้องกลับไปกินนะครับ เนี่ยบรรยากาศก็ริมน้ำแบบนี้เลย สบายๆ นี่ครับสิ้นสุดฮะสุดทางแล้วครับ
ตรวจด้วย
ฝั่งตรงข้ามอย่างที่บอกก็เป็น
อาหารเจ
ท่าฉลอมนะครับถ้าจะไปก็นั่งเรือ
ช่วงเวลาน่าจะเป็น
ข้ามฟากที่ท่าเรือมหาชัยตรงนี้ไปได้เลยครับนี่ฮะใกล้ๆครับไม่ไกล
ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับก็พาเพื่อนมาเดินเที่ยวเทศกาลกินเจครับมาดูอาหารเจว่า แต่ละอย่างมีอะไรน่าทานบ้างครับโอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับเจอกันที่คลิปหน้าครับผม